พบกับรายการธรรมะยุคดิจิตอล by เจนจิเจนจิ จงมีความสุขกับสิ่งดีๆรอบตัว แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตามค่ะ จริงๆนะคะ เรื่องราวของคำว่าสัจทุกข์และสมมุติสุขเนี่ย ถ้าฟังกันดีๆนะคะคุณ เราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ ครั้งที่แล้วเล่าทิ้งท้ายเอาไว้ รวมไปถึงโดเรมอนก็กระซิบ ฝากให้บอกกับทุกๆคนว่าถ้าเรามัวแต่ไปจับจ้องความทุกข์แทนที่มันจะคลายทุกข์ลง แล้วเพิ่มความสุขมากขึ้น ถึงมันจะเป็นสมมุติสุขก็เถอะนะคะ แต่มันก็ยังดีกว่าไม่มีความสุขเอาซะเลย พอเราไปจับจ้องความทุกข์มากๆ ธรรมชาติก็บอกว่า อ้าว ฉันจะเพิ่มความทุกข์ให้กับเธออีกก็แล้วกันนะ เพราะว่ากลไกของธรรมชาติ เขาไม่ต้องการให้มนุษย์ เครียด ขึง ตึง แค้น จมอยู่กับความทุกข์นะคะ และในทางกลับกัน เขาก็ไม่ต้องการให้คนลุ่มหลงกับความสุข ทั้งในเรื่องของสามัญวิสัย และเรื่องของเหนือสามัญวิสัยมากจนเกินไปเช่นกันค่ะ เพราะถ้าคนเหลิงในความสุข มันก็ผิดธรรมชาติ มันเกิดความหลง มันจะเป็นความวิตกกังวลในความทุกข์ ธรรมชาติ เขาก็จะบอกว่า อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นเนาะ เอาในกอ แกเนี่ยหลงสุขมากใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะทวงคืนจากแก แล้วเอาความทุกข์มาให้แกแทน แต่ถ้าในกอไม่หลงไม่เลิงในความสุขมากจนเกินไป สุขแต่พอสมควร สุขตามฐานะ มีปัจจัยสี่ก็เพียงพอแล้ว ก็คืออาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค เท่านี้ในกอก็พอใจแล้ว กลไกของธรรมชาติ เขาก็จะบอกว่า อ๋อ งั้นในกอ เธอเอาความสุขเพิ่มไปอีกนะ พวกคุณฟังเรื่องราวเหล่านี้ แล้วอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเหลวไหลกันนะคะ เจนจิขอบอกเลยล่ะค่ะ จริงๆธรรมชาติเขาจะมีกลไกบางอย่างที่มนุษย์ไม่สามารถหยั่งถึงในกลไกของธรรมชาติเหล่านี้ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่รู้จักตัวเองว่าควรจะสุขระดับนี้แล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นที่ตกทุกข์ได้ยากเท่าที่จะช่วยได้ไม่ยอมเข้าใจเพราะฉะนั้นคนที่ไม่รู้จักตัวเองว่าเราควรจะมีความสุขระดับนี้นะแล้วเราก็ต้องช่วยเหลือผู้อื่นที่กำลังตกทุกข์ได้ยากเท่าที่จะช่วยได้แบบนี้นะไม่ยอมเข้าใจในกลไกของธรรมชาติทั้งความสุขที่เป็นของสมมุติและความทุกข์ที่เป็นของจริงก็จะตกเป็นเหยื่อของคนที่มีมารยาร้อยเล่มเกวียนมีความโกหกได้ง่ายคือมิจฉาชีพก็เข้ามาหลอกลวงได้ง่ายอะค่ะ อย่าหลงทางธรรมชาติเด็ดขาดนะคุณเพราะในโลกใบนี้มีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศมีสรรเสริญก็มีนินทามีสุขก็มีทุกข์เป็นธรรมดาของโลกจริงๆค่ะ อย่าลืมที่จะพยายามรู้เท่าทันกับสองคำนี้นะคะคุณขาคือคำว่าสัจทุกข์และคำว่าสมมุติสุขกันค่ะแล้วเราจะอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างรู้เท่าทันตามความเป็นจริงได้อย่างสมบูรณ์แบบ จบไปอีกแล้วค่ะสำหรับกระทู้ที่เล่าถึงคำว่าสัจทุกข์และสมมุติสุขค่ะแน่คงไม่ยากจนเกินไปเนาะเจนจิก็ขอเล่าแบบ ง่ายๆสามารถปฏิบัติกันได้ไม่ยากจนเกินไปค่ะที่ผ่านมาอาจจะหนักหัวนิดนึงนำเรื่องราวของวิทยาศาสตร์มาเล่าบ้างก็อยากให้เด็กรุ่นใหม่คนยุคใหม่ได้เข้าใจได้มีการเปรียบเทียบกับเรื่องราวของพระพุทธศาสนาได้อย่างถูกต้องและชัดเจนแบบไม่ผิดพลาดนะคะ เหมือนเดิมค่ะเจนจิก็ไม่ขออะไรเนาะทุกคลิปทุกคลิปเลยขอกำลังใจ มันเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดในการกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ